สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอาวันนี้นะครับเวียดนามชุดใหญ่เขาอยู่นะครับ ครับ ครับในหอยเพิ่งกำลังให้ราคากันอยู่ แบบ ควายนะครับ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ หมื่น หมื่นแปดพัน เจ็ดร้อยสนะเป็นให้ราคากันอยู่นะครับเอามือนี้นะครับ ห่างเวียดนามเอานะครับ สองพ่วงนะครับกับ สี่หารถสิบล้อนะครับ ครับ มาสิบล้อมาประมาณหาหกคันนะครับ ครับสองพ่วงนะครับ เอาเวียดนามให้สองหมื่นหาครับ สูงร้อยสามสิบอ้วนๆนะครับ ควายแม่นะ
เอาสองพันไปยังไง
สองหมื่นสองนะครับ จบไปแล้วนะครับหมื่นเก้านะครับ สาวน้อยสูงนะครับ ควาย ควายผอมนะครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับหมื่นเก้านะครับ จบกันแล้วนะครับ วันนี้เวียดนามซื้อเร็วนะครับ หกโมงมืดๆยังซื้อเลยนะครับ คอกเอชหกตัวห้าตัวครับ ขอกดีที่ได้กันนะครับ ครับ ควายแม่นะครับ ครับสูงร้อย สามสิบบวกนะครับร้อยสามสามสามห้านะครับอ้วนๆนะครับ เวียดนามก็ให้หลักสองนะครับ ครับสองต้นต้นสองกลางๆนะครับ ครับขายเร็วนะครับได้ขายไวนะแอดมินมาหอดนะครับ ขอกคิวไปสิบสองตัวแล้วนะครับ ครับ สูงร้อยยี่สิบห้านะครับนี่มันให้ราคากันอยู่หมื่นสี่หมื่นหกนะครับตัวนี้นะครับ สูงร้อยยี่สิบห้านะครับอ้วนๆนะครับหมื่นสี่หมื่นหกมันให้ราคากันนะครับ
ไอ้บ่ผิด
ตัวนี้หน่อยนะเปิดมาหมื่นตัวละหมื่นหมื่นพัน
ว่าจะ
<laughs> ผูน้อยนะครับ
มันพอได้ขาย
สาวสอง <laughs> คู่นี้สาวสองเปิด
โอ้สิบสองที่ไปซื้อให้ทางไหน
<laughs>
สองสองสอง ไปตู้กับสี่หมื่นหนึ่ง แม่น
อืมเวียดนามให้เศร้าหาง ผู้นะสุผู้สูงร้อยสามสิบนะ ว่ากับอ้วนมันไดนะครับ เอาเมื่อเสาร์นะครับ แก่ข่าวนิดนึง <laughs> มืดมืดนะครับ ตอนแรกคิดว่า คิดว่าเป็นหมื่นเก่านะบ่แม่นนะครับ เพิ่นซื้อกัน เก้าพันนะครับ นะครับเพิ่นสิขายตอนนะครับ ป๋าเพิ่นขายหมื่นหนึ่ง <laughs> ครับเอาแก่ข่าวหมู่นี้หนึ่งมืดมืดนะเดี๋ยวบ่เห็นนะพี่น้องนะเงียบๆนะครับ ครับ เพิ่นซื้อเก้าพันนะเมื่อเช้านะครับ ตัวนี้นะครับมืดมืดเมื่อเช้านี้ เพิ่นขายต่อหมื่น <laughs> มี มีควายผูเขาอยู่นะครับ แต่ว่าไข่มันบิดนะครับ หน้าใหญ่ท้ายแคบนะไข่บิด นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าหา หาพอพันธุ์คุ้มฝูงตัวนี้มันแบบไข่บิดนะ
ต่อยต่อ ซื้อซื้อเนี่ยมาเซิ่งกัน
อืม
เอามาสี่สิบบาท เจ้าก็ยังเอาทั้งไฟสี่สิบบาทเจ้ายังว่าว่า
อืม อืม
เออ ลำนี่ลูกแก้คืนแล้ว
เอาขายแล้วเก้าพันเจ็ด <laughs> มีตัวดีอยู่ด้วย สาว สาวเหลี่ยมดีอยู่ด้วย งามอยู่ เด็กหน่อยจักบาทครับเด็กหน่อย
ไม่น้อยบ่ ไม่น้อยหมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เป็นควาย เจ้าเนื้อนะครับ โครงสร้างแน่นๆนี่นะครับ โครงสร้างแน่นดีนะครับคอใหญ่คอหนาอยู่นะครับสวาบแคบดีนะครับมีอ่างน้อยๆนะครับ ขวัญถัดมาล่าก็มีนะครับ ถัดมาล่าก็มีนะครับ เชิงกันสวยนะครับ ถ่ายใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่เพิ่นจักบาทนะครับใหญ่เพิ่น
เรื่องมันสองเจ็ด
เศร้าเจ็ดนะครับ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ นะครับ ข้อใหญ่ข้อหนาลำตัวดีนะครับ อ้วนๆใหญ่ๆนะครับ เล็บสวยอยู่นะครับโอ้ นะครับ สวาบแคบดีนะครับ ผู้หางสวยอยู่นะครับผู้หางดีนะครับ เป็นสิให้ราคากันบ่ <laughs> สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
สี่หกสองห้า
สี่หกสองห้าสนใจโทรมาสอบถาม อ่องข้อสวยนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนดีนะครับ ข้อสามอยู่เด้ เอ่อข้อสองอ่องข้อตรงข้อบ่มีนะครับหน้าอกมี <laughs> นะครับ เหลี่ยมใส่ได้ ครับ ต่อเบิ่งนะครับ นั่นไง เอาบ่ได้บ่ท่าน ได้บ่ท่านนี่ ครับห่างเวียดมันกำลัง ให้ราคาอยู่สูงร้อยยี่นะครับ ร้อยยี่นะ ประมาณร้อยยี่สิบ จะปากนะครับ เบิ่งมืดๆครับ งงกันนะครับ ครับ เวียดนามให้เจ็ดพันครับ มีห้อยจะได้แปดพันห้าน่าจะหลักหมื่นเนี่ย หมื่นเจ็ด
สองหมื่นกว่าแล้ว
หมื่นเจ็ดนะครับ
เจ็ดเจ็ดไหนไหม
หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยครับ พ้น ลุบลุบพ้นเอาบ่
เจ็ดพันไหม เจ็ดพันขายทำทีเดียวไหม เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อยนะครับ จบป่ะ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับสูงร้อยยี่สิบนะครับอ้วนๆนะครับ สูงร้อย ยี่สิบห้าบวกเหมือนกันครับแต่ร้อยสามนะครับ เวียดนามกำลังให้ หลักสองนะครับ สองหมื่นกว่านะครับ หลักสอง
เอ๊ะมันเสียตัวนี้ลูกพี่นี่ หมื่นสามพันห้านี่
<laughs> ไฟตู้นะครับจอยมาเปิดหมื่นสามพันห้าร้อย อันนี้สองหมื่นกว่านะครับ หมื่นสามพันห้าร้อยครับ ควายพร้อมนะครับ ร้อยยี่สิบห้าบวกแต่ร้อยสามนะครับ ว่าพร้อมนะเขานะครับควายพร้อมนะครับ ควายพร้อม เวียดนามให้เก้าพัน อืม
คำสุดท้ายเศร้าหาร้อยเอาก็เอาบ่เอาก็ยอม
อืม
ผมเป็นกูหมุนป้าหมุนดงยังไม่เราไป ข้างเขาวันป้อมอยู่ เอ๊ะกล้วยทั้งแปลงหกสิบวันนี้ครับทั้งบ้าน
สาวน้อยมันต่อให้นะไม่ห้อยมันต่อให้กันหกพัน <laughs> สูงร้อยสิบห้าบวกครับ ร้อยสิบห้าบวกครับ ในห้อยเป็นให้กันนะครับให้ราคากัน <laughs> ปัญหาเจ็ดพันนะครับ หมื่นสองพัน จบไปแล้วนะครับ